The Decodist วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของศาสตร์ศาสตร์หนึ่งครับที่มันอยู่คู่กับเอเชียมาตั้งแต่แบบสมัยโบรำโบราณเลยนะครับแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับนั่นก็คือ ศาสตร์ที่เรียกว่าฮวงจุ้ยนะครับหรือว่า FengShui นะคือ FengShui หรือฮวงจุ้ยเนี่ยเขามีจุดกำเนิดเนี่ยมาตั้งแต่แบบ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับก็ที่ดังๆมากๆเลยก็คือสมัยราชวงศ์ถังเนาะซึ่งจะแบบว่าเห็นว่ามีการจัดเมืองแบบโอ้โหเคร่งเครียดเรื่องฮวงจุ้ยมากๆนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าฮวงจุ้ยเนี่ยจริงๆมันคืออะไรนะมันคือจริงๆแล้วเนี่ยโบราณเนี่ยเขาอาจจะใช้หรือว่าไปค้นพบนะครับวิธีการ ในการเลือกชัยภูมิหรือการใช้ชีวิตหรือการจัดบ้านหรือ Interior Design อะไรสมัยก่อนน่ะโดยที่เขาไม่รู้ว่าจะอธิบายไอ้เรื่องเนี้ยทางจิตวิทยาหรือทางวิทยาศาสตร์ว่าอย่างไรนะครับเขาก็เลยจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่พูดขึ้นมาก็คือเรื่องของอ่าพลังชี่นะครับซึ่งไอ้ชี่เนี่ยมันก็คือ เขาจะบอกว่ามันเป็นเหมือนกระแสพลังไหลเวียนนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งชี่ดีและชี่ที่ไม่ดีก็คือชี่ดีชี่เสียอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยหรือ FengShui เนี่ยถ้าแปลตรงๆมันแปลว่าลมและน้ำเนาะก็คือสุยแปลว่าน้ำเนาะเฟิงแปลว่าลมเนาะซึ่ง ผมไม่แน่ใจนะว่ามันถูกอธิบายในเชิงไสยศาสตร์หรือเรื่องของเหนือธรรมชาติตอนไหนนะแต่ว่าความเข้าใจที่ผมใช้หลักฮวงจุ้ยในการตกแต่งบ้านเนี่ยนะคือผมรู้สึกว่ามันเป็นภูมิปัญญาโบราณที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็ความเป็นจิตวิทยาอยู่พอสมควรเลยนะครับก็โบราณเนี่ยเขาคิดไว้อย่างแยบยลนะแต่คงหาคำอธิบายอะไรไม่ได้อะในทางวิทยาศาสตร์ว่ามันจะอธิบายว่าอย่างไรถ้าเกิดไปบอกว่าเออแสงมันเข้ามามันจะกระตุ้นสมองในตอนเช้าทำให้สมองของเรามีการตื่นตัวทำให้โดปามีนหลั่งอะไรอย่างเงี้ยมันคงจะเป็นเรื่องที่คนโบราณเข้าใจกันไม่ได้นะครับเขาก็เลย มีศาสตร์ที่เรียกว่าชี่ขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของแสงเรื่องของลมเรื่องของน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในศาสตร์นี้ทั้งนั้นเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นอ่าหน้าบ้านเป็นน้ำหลังบ้านเป็นภูเขาคือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นศาสตร์ของการตั้งรกรากเนาะคือการที่เรามีภูเขาอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะกันในเรื่องของลมแล้วก็เรื่องของความเหน็บหนาวเนาะแล้วก็การที่มีน้ำอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันหมายถึงว่ามันสัญจรไปมาได้ง่ายก็คือมันจะมีเรือเข้าเรือออกมันมีการ อ่าเอาน้ำมาใช้ได้อย่างง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับอาแต่ในทางฮวงจุ้ยจะบอกว่าเป็นความมั่นคงเนาะ ซึ่งไอ้ความมั่นคงเนี่ยผมก็ว่ามันน่าจะเป็นความมั่นคงในเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยแหละเออมีภูเขาเป็นทำนบเอาไว้กันลมกันฝนกันพายุอะไรประมาณนี้แล้วก็ มีน้ำอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยเพื่อแบบเป็นสิ่งที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งเขาก็จะบอกว่าถ้าน้ำหน้าบ้านเนี่ยก็จะทำให้เรามีความร่ำรวยมีความมั่งคั่งก็มั่งคั่งสิครับเพราะว่าปลาก็มีใช่ไหมค้าขายก็ค้าขายหน้าบ้านเพราะฉะนั้นการมีน้ำไหลอยู่หน้าบ้านยังไงก็เป็นโอกาสในการที่จะเรามีอ่าอะไรเดีย จะเรียกว่ามีโอกาสทางการทำการประมงทางการเพาะปลูกแล้วก็โอกาสในการค้าขายเยอะนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้การมีน้ำที่เป็นน้ำไหลเวียนหน้าบ้านเนี่ยมันดีแล้วก็เขาต้องบอกว่าเป็นน้ำหยางด้วยก็คือเป็นน้ำที่มีความ เอ่ออะไรนะมีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วน้ำที่ดีก็คือเช่นแม่น้ำทะเลเนาะมันจะมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลามันก็ดูเป็นเหมือนพลังหยางก็คือเหมือนกับเป็นน้ำที่มีความไหลก็คือมันก็ไหลเอาเรือเอาการค้าเอา แร่ธาตุอะไรเข้ามาในดินอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าน้ำนิ่งก็เป็นน้ำเน่าก็ใช่ครับมันก็เป็นน้ำที่ไม่ดี อ่า เขาก็เลยถือกันว่าเออไม่ควรจะมีน้ำนิ่งซึ่งจริงๆแล้วน้ำนิ่งมันก็คือก่อให้เกิดเชื้อโรคนั่นเองนะครับอืมต่อมานะครับเรื่องของเก้าอี้นะครับอ่าพนักพิงสูงนะครับควรจะนั่งหันหลังแล้วมีผนังอยู่ข้างหลังอะไรประมาณเนี้ยคือสิ่งนี้เป็นทางจิตวิทยานะครับคือเวลาเรานั่งแล้วแบบหลังมันโล่งๆเนี่ยเราจะเกิดอาการไม่มีสมาธิเหตุผลเพราะว่ามันจะรู้สึกเหมือนมีอะไรเนี่ยอยู่ข้างหลังเราตลอดเวลานะครับจะเป็นความหวาดระแวงทำให้เราไม่สามารถโฟกัสกับงานได้เท่าที่ควรนะครับความมั่งคั่งมันก็จะไม่มีอำนาจบารมีมันก็จะดูหดหายเพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอเราแบบเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยหรือเราเป็นคนที่เอ่อกำลังนั่งทำงานอยู่แล้ว เราเกิดระแวงอย่างเงี้ยคือจิตวิทยาความเป็นผู้นำเนาะความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหายนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เราควรมีพนักสูงเก้าอี้พนักสูงนะครับในการนั่งทำงานหรือว่ามีผนัง อยู่ข้างหลังเวลานั่งทำงานอ่าเป็นอย่างนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็ทางออกหน้าบ้านเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราหันหน้าไปหน้าบ้านใช่ไหม เราจะต้องมีข้างขวาเนี่ยมันจะต้องนิ่ง ข้างซ้ายมันต้องเคลื่อนไหวคือซ้ายเป็นทิศมังกรขวาเป็นทิศพยัคฆ์อะไรประมาณเนี้ยคือจะต้อง แบบด้านซ้ายเนี่ยจะต้องแบบมีความเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยการจัดโต๊ะทำงานด้านซ้ายต้องมีความเคลื่อนไหวด้านขวาต้องเป็นภาพนิ่งหรือหยุดนิ่งห้ามมีของเคลื่อนไหวจริงๆแล้วสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ อ่าเป็นจิตวิทยาสมองครับก็คือสมองเราเนี่ยมันจะ control ไขว้กันอย่างนี้นะครับก็คือว่าเราเนี่ยใช้สมองซีกขวาในการควบคุมจินตนาการแนวคิดสร้างสรรค์ความ active ความคิดความอ่าน ต่างๆนะครับซึ่งมันถูกกระตุ้นด้วยประสาทสัมผัสตาข้างซ้าย งงไหมคือการที่ประสาทสัมผัสตาข้างซ้ายมันมีความเคลื่อนไหวเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกว่า สมองด้านขวาเราอะได้ถูกกระตุ้น จินตนาการทำให้เรา active มีพลังงานในการทำงานส่วนไอ้ทางด้านซ้ายเนี่ย มันกระตุ้นสมองขวา ซึ่งอีสมองขวาเนี่ยมันเป็นสมองที่ ใช้ในการโฟกัส สมาธิความละเอียด นะครับ ถ้ามันมีความยุกยิกยุกยิกยุกยิกอย่างเงี้ยมีอะไรเคลื่อนที่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำให้สมองด้านด้านเนี้ยด้านซ้ายเนี่ยทำงานไม่ดี ไม่โฟกัสนั่นเอง นะครับ นี่คือเป็นเหตุแห่งการเกิดทิศที่เรียกว่าทิศมังกรทิศพยัคฆ์ขึ้นมานะครับ ในการจัดโต๊ะทำงานหรือว่าการที่แบบเราออกหันหน้าออกหน้าบ้านเนาะคือเราจะออกไปทำงานใช่ไหมการหันหน้าไปหน้าบ้านเนี่ยปุ๊บเนี่ยถ้าเรามีทีวีมีนาฬิกาอยู่ด้านซ้ายเนี่ย มันเป็นการกระตุ้นเงินกระตุ้นทองเพราะอะไรเพราะความสร้างสรรค์แรงในการทำงานเนี่ยมันกระตุ้นจากสมองด้านซ้ายนั่นเองนะครับอืมประมาณนี้นะแล้วก็เรื่องของ อะไรอีกดี ก็คือเรื่องปลายเตียงห้ามมีกระจกห้ามมีทีวีห้ามมีแสงสะท้อน อ่าเดี๋ยวจะวิญญาณจะตกกระจายอะไรตื่นมาปุ๊บจะมีความแบบอัปมงคลนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะครับในทางจิตวิทยาเนี่ยก็คือ แม้ตาเราจะหลับนะครับแต่ถ้ามันมีแสงสะท้อนจากจากข้างหน้าเราอย่างเงี้ย กระทบมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับมันทำให้สมองเราไม่หลับ ซึ่งมันทำให้เรานอนไม่ดีครับพอนอนไม่ดีปุ๊บสุขภาพเสียไม่โฟกัสนะครับเอ่อลาภสักการะอะไรเออไม่ใช่ลาภสักการะสิจะเรียกว่าอะไรนะ ลาภเงินทองมันก็หายหายแน่ๆเพราะว่าเราไม่โฟกัสกับงานถูกไหมครับเพราะว่าเรานอนไม่พอนั่นเองนะครับสุขภาพก็เสียนั่นเอง อ่าต่อมานะครับเรื่องที่ ผมก็ใช้นะตัวนี้โถส้วมไม่หันหน้าออกหน้าบ้านคืออันนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ส้วมเขาจะอยู่ข้างนอกบ้านใช่ไหมคือการหันหน้าเข้าหน้าบ้านแล้วห้องน้ำสมัยก่อนเนอะมันจะเหมือนกับข้างล่างมันจะมีโล่งๆอ่ะ แล้วถ้าเราหันหน้าออกหน้าบ้านเวลาใครผ่านไปผ่านมาปุ๊บเราก็เห็นทีนึงอ่ะมันจะรู้สึกแบบ ไม่ดีต่อสุขภาพเนาะเออแล้วก็ เวลาเราเปิดเข้าประตูแบบเข้ามาอย่างเงี้ยครับ แล้วเราเจอแบบโถสุขภัณฑ์เลยอย่างเงี้ย บางครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่ทันระวังเราเตะนะ คือการที่แบบว่าหลบเอาโถสุขภัณฑ์ไปไว้ข้างๆเช่นประตูอยู่ด้านนี้โถสุขภัณฑ์อาจจะแบบเหลื่อมมาด้านนี้แล้วหันไปทางเนี้ย มันทำให้เรามีสติอะเดินเข้าไปปุ๊บเราจะแบบไม่ได้เจอแล้วเราก็หันเข้าไปใช่ไหมมันปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของลำดับห้องน้ำเช่นที่เขาบอกว่าเออ ห้องน้ำเนี่ยควรจะต่ำกว่า ตัวบ้านคือประมาณว่าเหมือนกับ พื้นห้องน้ำมาควรจะต่ำ กว่าแบบพื้นปกติของบ้านประมาณสิบเซนถึงสิบห้าเซนอะไรประมาณนี้หลักวิทยาศาสตร์ตรงนี้ก็คือนะครับมันทำให้น้ำนั้นไม่ไหลย้อนกลับเข้ามาในบ้าน ซึ่งมันทำให้บ้านของเราอะเฉอะแฉะไปด้วยน้ำไงถ้าเกิดว่ามันเสมอกันปุ๊บเนี่ยเวลาเราราดน้ำจากห้องน้ำเนาะมันก็จะไหลเข้าบ้านใช่ไหม เวลามีเชื้อโรคอะไรมันก็จะไหลเข้ามาโดนเฟอร์นิเจอร์มันก็จะเป็นเหตุแห่งการเสื่อมทรัพย์เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เราก็จะโดนน้ำพังนั่นเองนะแล้วก็ในเรื่องของเออหลายๆอย่างเนาะอย่างเช่นต้องปิดฝาชักโครกทุกครั้งอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคือมันกันไม่ให้แบบ เชื้อโรคอะมันกระเด็นออกมาข้างนอกเนาะ มันก็เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยเหมือนกันแล้วก็ตัวห้องน้ำเนี่ยควรจะต้องมีทางระบาย มีแสงเพียงพออะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะเป็น เรื่องของสุขลักษณะนั่นเองนะครับ แล้วก็ เอ่อ เรื่องอะไรอีกนะ อ่า บันไดไม่ทอดออกนอกประตูบ้าน เออ คืออันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าบันไดมัน เดินปุ๊บออกจากหน้าบ้านใช่ป่ะ แล้วเดินเข้าบ้านได้เลยอ่ะ คือมันเหมือนกับใครก็บุกเข้าบ้านได้ง่ายอ่ะ เออ เข้าใจ เข้าใจอารมณ์ไหม คือมันจะดู มัน เหมือนมันเป็นชัยภูมิที่ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ คือสมัยก่อนมันอาจจะมีโจรขโมยเยอะ มีคนบุกบ้านกันเยอะเนาะ ถ้าดูตามหนังพีเรียดอะไรประมาณเนี้ย คือการเดินปุ๊บแล้วแบบว่าวิ่งเข้ามาในเข้าประตูบ้านเลยบางทีอะมันทำให้ เอ่อ อะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะวิ่งเข้ามาในบ้านได้ง่ายเนาะ เวลาเราเดินปุ๊บปุ๊บแล้วเราวิ่งออกนอกบ้านปุ๊บใช่ไหม ถ้าไม่มีอะไรพนักมากั้นนิดหน่อยหรือว่ามันไม่ได้เฉียงหน่อยอย่างเงี้ย ประเด็นของมันก็คือมันอาจจะทำให้เราแบบ ตกบ้านเราไปก็ได้นะ เพราะฉะนั้นสังเกตบ้านไทยโบราณก็จะเป็นนะครับ คือบันไดบ้านมันจะขวางตัวบ้านอย่างงี้ คือมันจะไม่ทอดยาวอย่างงี้ไง เออ มันจะไม่ทอดยาวอย่างงี้ ไม่ใช่ศาสตร์จีนนะ ศาสตร์ของไทยก็เป็นเหมือนกัน คือจะเป็นข้างๆเนาะ ส่วนถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่บ้านที่ดีควรเป็นโถงบันได ซึ่งจริงๆมันก็สมควรครับ เพราะว่าการมีโถงบันไดคือหนึ่งเนี่ย บันไดถ้าเกิดเป็นบันไดโปร่งเนาะ เวลาเดินเข้ามาเนี่ย คนลอดใต้บันไดหรือมองจากข้างล่างบางทีมันเห็นหมดไง ยิ่งเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะมองเห็นใต้กระโปรง มันก็จะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นบันไดเนี่ยถ้ามันอยู่ในตัวบ้านแล้วก็มิดชิดเล็กน้อยนะครับ มันก็จะยิ่งทำให้ เรารู้สึกมั่นคงทางจิตใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็น ศาสตร์จิตวิทยามากกว่าตัวนี้นะครับ อืม แล้วอะไรอีก คือพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่ได้อยากให้เอาศาสตร์ฮวงจุ้ยไปงมงายกันนะครับ แต่อยากให้รู้ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยฮวงจุ้ยมันมีประโยชน์นะ ถ้าเราศึกษาดีๆ แล้วก็เอาลองมาจัดแต่งในบ้านให้มันดูดีเนาะ อย่างบ้านผมเนี่ยจะเป็นบ้านที่ใช้หลักของพลังชี่อย่างหนึ่งคือ เขาบอกว่าถ้าเกิดเข้าบ้านแล้วชี่ต้องไม่สะดุด เดินหน้าบ้านไปหลังบ้านเนี่ยต้องเดินโฟลว์ไม่ติดขัดไม่โดนนู่นโดนนี่ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตามหลักการของชี่คือมันเหมือนกับพลังงานดีถ่ายเทปุ๊บแล้วเอาพลังงานเสียในบ้านออกใช่ไหม แต่หลักการ ของสุขลักษณะหรือทางจิตวิทยาหรือว่าทางความเป็นจริงกฎฟิสิกส์เนี่ยมันคือ เราเดินมาแล้วเนี่ยถ้ามันมีอะไรขวางซ้ายขวางขวาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย แล้วก็อารมณ์เราจะเสียนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินเข้ามาในบ้านแล้วบ้านมันมีนู่นนี่นั่นขวางไปหมดอะ อารมณ์เราจะไม่ดีการทำงานก็จะไม่ดี productivity อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ดีด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่อยากให้ลองเอาไปปรับกันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากติดตามช่องนี้นะครับ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันได้นะครับ คือผมจะไม่ได้มาเจาะลึกเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยเนาะ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย ก็อยากให้ลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่าจริงๆแล้วฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องที่อะไรอะงมงายเสมอไปนะครับ มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ ถ้าเราเอามาใช้ให้มันถูกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วคลิปหน้าเราจะมาดีโค้ดมาถอดรหัสเรื่องอะไรกันอีกก็ติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย